สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เนชั่นบันเทิง ครบทุกรสสดทุกเรื่องราว อินไซด์ทุกข่าวคราวของคนบันเทิงที่แซ่บแซ่บฮะ
รวมถึงยังมีเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมเบื้องหลังหนังเพลง แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายด้วย
แฟชั่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะฮะอ่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามเราผ่านทางโลกออนไลน์ได้นะฮะ
ถูกต้องนะครับผม
ทั้ง Twitter Instagram ชื่อเดียวกันเลย นั่นก็คือ @ent_ntv แล้วก็อย่าลืมติดแท็ก Nation บันเทิง แล้วก็สามารถกดเข้าไปอ่านที่แท็ก Nation บันเทิงได้นะฮะข่าวสารความบันเทิงตลอดทั้งวัน
ถูกต้องนะครับรวมถึงทางแอปพลิเคชันด้วยนะครับหาไปดาวน์โหลดกันมานะครับผม Nation News นั่นเอง
ครับ
ซึ่งความพิเศษของมันอยู่ตรงที่นี่คุณเราหยิบหนังสือพิมพ์คมชัดลึกขึ้นมา
หยิบขึ้นมาปุ๊บ
เห็นนี่ไหมไอคอนนะครับผม
สัญลักษณ์ iSnap
iSnap แบบนี้คุณมีโทรศัพท์แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่เราบอกยังไงส่องที่ส่องจากหนังสือพิมพ์
แกเหมือนลักษณะคนขายของนี่ไม่รู้
<laughs> ส่องที่หนังสือพิมพ์1ฟุต
ฮะ
ส่องปุ๊บยังไงอย่างหัวข้อวันนี้จะมาเขียนว่าวันนี้ของเอ ศุภชัยยังเหลือใครบ้างคุณผู้ชมเนี่ยสามารถนี่ ดูคลิปวิดีโอได้ด้วยนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ เอ ศุภชัยเหลือใครบ้าง
อะไรประมาณนี้นะฮะแต่นี่อันนี้กดเขาเรียกว่าอะไรแนบใกล้ไปอาจจะไม่ติดติดปะเฮ้ยติดด้วยอ่ะเก๋อ่ะ
เก๋ ติดแล้วนี่ไง เห็นไหมแต่ประเด็นคือต้องส่งแต่หนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะจ๊ะอย่าส่องที่
ไม่ส่องหนังสือพิมพ์ฉบับอื่นแล้วมาโวยวายกับเราเว้ย
ไม่ขึ้นเว้ยไม่ขึ้น
มาถึงหน้าตึกบอกไอ้อะไรจะไม่เจออ้าว ป้าฉันบอกให้ป้าเปิดที่หนังสือพิมพ์คมชัดลึกปะล่ะ
หรือนี่ด้วยนี่ข้างบนถ้าเกิดไม่รู้วิธีการนะครับซึ่งหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนี่ก็จะมีวิธีบอกนี่
ไปที่ข่าวบันเทิงของเรานะฮะกับช่วงแรกช่วงของเมาส์กระจาย
เมาส์กระจายนะครับผมเรื่องแรกเนี่ยพูดถึงเอ ศุภชัยเด็กของคุณเอ ศุภชัยก็มีใครบ้างอะ
มีโอมีณเดชน์คุกิมิยะนะฮะ
มีเมื่อก่อนมีใหม่ดาวิกาไปแล้ว
แต่ใหม่ไปแล้ว หมายถึงว่าไปอยู่กับคนอื่นนะ
ไปอยู่คนอื่นแล้วมีคนอื่นมาดูแลแล้วนะครับรวมถึงหนุ่มคนนี้ด้วยมาริโอเมาเลอร์นั่นเอง
ไม่ได้จากไปไหนนะ ฮะ ถูกต้องหลังจากที่จากอกพี่โกโก้ออกมา
นะครับผมก็เกิด ใช่นะครับก็เกิดมาจากเอ ศุภชัยนี่แหละด้วยนะครับผมก็ข้อความปริศนาเนี่ยในอินสตาแกรมเนี่ยก็ยังเป็นที่พูดถึงในเรื่องของคนในวงการบันเทิงอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผม
ครับ ช่วงที่ใหม่ดาวิกาลาออกจากพี่เอ ศุภชัยนะฮะแยกตัวออกไปมันก็มีข้อความปริศนาเกิดขึ้นมากมายทั้งจากของจอมแฉตัวแม่เฮเลนปาวรานะฮะเธอก็ออกมาเหน็บพาดพิงบอกว่าวงการบันเทิงขอต้อนรับดีนี่แถมแท็กข้อความถึงคุณเอ
เฮเลน
ศุภชัยแล้วทางด้านของกุ๊บกิ๊บอดีตแฟนสาวของมาริโอก็ดันมาตอบคอมเมนต์บอกว่าสงสารโอมซึ่งหลายคนก็เลยตีความตีประเด็นไปว่าโอมที่พูดถึงเนี่ยคือมาริโอหรือเปล่าที่กำลังมีข่าวกับใหม่ดาวิกาเพราะว่าเขาสองคนเนี่ยเล่นหนังเรื่องพี่มากพระโขนงด้วยกัน
ใช่นะครับผมล่าสุดเนี่ยใหม่ดาวิกาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะ
บอกว่า
ไม่ได้สนใจกับข้อความดังกล่าว คราวนี้เราไปฟังมาริโอบ้างดีกว่านะครับผมมาริโอบอกว่าก็ไม่ทราบเรื่องนะไม่รู้เรื่องด้วยเพราะว่าวันๆเนี่ยไม่ได้สนใจอินสตาแกรมเท่าไหร่
ว่า ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับใหม่ดาวิกาล่ะ
ไม่ก็
ปุ๊บ
มาริโอบอกว่ายอมรับว่าก็เริ่มคุยกัน
อุ๊ย
แต่ตอนนี้เนี่ยยังเป็นแค่พี่น้องกันอยู่
ไปฟังเสียงเจ้าตัวดีกว่าว่าคุยกันแบบไหนฮะ
ผมไม่ทราบเลยฮะเรื่องนี้ก็คือ ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะจริงๆฮะ
อืมได้ติดตามอินสตาแกรมพี่เฮเลนบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ครับผม ไม่ได้ติดตามเลยครับผมเพราะว่าโอเองก็ไม่ค่อยได้เล่นอินสตาแกรมเท่าไหร่ครับวันๆดูแต่รูปรถพี่
อืมเหมือนเขาก็
รูปมอเตอร์ไซค์
ออกมาเหมือนแบบพูดประมาณว่าเรากับใหม่เหมือนยืนยันว่าเรากับใหม่แบบคบกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็ ผมไม่ทราบจริงๆฮะเรื่องนี้แล้วก็อย่างที่โอบอกฮะก็อย่างโอกับน้องใหม่ก็โอยอมรับว่ามีคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เพิ่งเริ่มคุยกันปกติอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรมากมายครับแล้วก็
คุยกันมากกว่าพี่น้องหรือเปล่าคะ
คุยกันปกติครับก็คือยังเป็นพี่น้องกันอยู่นะ
อนาคตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าจะพัฒนา
อีกเรื่องนึงเราก็ไม่รู้ครับผม
อีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือ คุยกับน้องใหม่แต่ว่ายังเป็นเพื่อนยังเป็นพี่น้องยังเป็นเพื่อนพ้องในวงการยังไม่ใช่แฟนแล้วก็ไม่ใช่มือที่3ด้วยนะฮะ
นะฮะยืนยันอย่างที่บอกไปไม่ใช่มือที่3ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเขาและกุ๊บกิ๊บเนี่ยจบลง
ครับ
ส่วนตัวเนี่ยไปถามความสัมพันธ์กับกุ๊บกิ๊บกันบ้างตอนนี้ยังมีพูดคุยติดต่อกันอยู่หรือเปล่า
ว่า คุยกันบ้างคุยกันอยู่บ้าง
คุยมาริโอบอกว่ายังไงกุ๊บกิ๊บก็ยังเป็นเพื่อน นะครับผมยังคุยกันอยู่แล้วก็เห็นใจใหม่ด้วยนะเพราะว่ามักจะมีข่าวแนวนี้ออกมาเป็นข่าวว่ามือที่3คนนั้นคนนี้ตลอดเวลาน่าเห็นใจเลยทีเดียว
เห็นใจกันก็ต้องปลอบใจกัน
ถูกต้องนะฮะ
ก็ให้กำลังใจเขาเขาบอกว่าอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีคือน้องผมก็ รู้สึกไม่ดีด้วยเพราะว่าแบบว่าเราคุยกันปกติอะไรเงี้ยเราไม่ได้อะไรแต่ว่าน้องเขาเสียอะไรเงี้ยฮะครับผม
อือหือ
จริงๆแล้วเราก็เป็นห่วงทั้งฝ่ายหญิงเนาะ
ใช่ฮะ
แต่ว่ากลัวเขาจะเสีย
ใช่ครับผมก็ไม่อยากให้แบบว่าเราก็คุยกันแค่แบบเริ่มคุยกันอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้แบบคนมองอย่างนั้นอะไรเงี้ยฮะ
อืม
คุยนี่คือเป็นการสานสัมพันธ์
ก็คุยกันปกติครับก็แบบสนิทรู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายหนังด้วยกันอะไรเงี้ยก็มีคุยกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคำว่าเริ่มคุยกันกับน้องใหม่เริ่มคุยกัน
คือปากก็บอกว่าเริ่มคุยกันแต่อีกในหนึ่งก็บอกว่าก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่คือมันมีความหมายของคนความว่าเริ่มคุยกันเนี่ย
อ่ะ ใช่
ถ้าเป็นเราคนปกติธรรมดาก็จะบอกเฮ้ยเริ่มคุยเป็นแฟนกันติดต่อเริ่มคบกันนั่นนี่นู่นก็ว่ากันไป
ถ้าเป็นพี่พี่จะตอบว่าอ๋อก็เป็นเพื่อนพี่น้องที่แสดงหนังด้วยกันไม่มีอะไร
แต่นี้เหมือนตอบกลับว่าแบบเริ่มคุยกันแต่ข่าววงในเขาก็เมานะว่าสองคนนี้ยังไงคบกันแล้ว
จริงปะ
มันมีตัวชงมีตัวเชียร์อยู่อะ
เหรออ่ะเดี๋ยวคอยดูกันต่อไปเพราะว่า
ว่าจริงหรือเปล่า
ถ้าคบกันจริงนะแล้วที่ฝ่ายหญิงยังไม่ยอมรับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ข่าวมันยังหนาแน่นอยู่รอให้กระแสมันซาไปก่อนแล้วค่อยออกมาพูด
รวมถึง ฝ่ายชายก็เพิ่งเลิกกับผู้หญิงคนหนึ่งด้วยไง
ถูกต้องนะฮะอ่ะมาที่ข่าวของสาวพลอยเชอร์มานกันบ้าง
ถูกต้องนะครับพลอยเองเนี่ยล่าสุดก็มาเล่นละครคู่กับมาริโอเมาเลอร์
มาดามดัน
นั่นเองนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีฤกษ์บวงสรวงกันไปนะครับเรื่อง
บวงสรวง อ้าวนางนี่คือเขาเรียกเป็นบทในละครปะ
ไม่นางป่วย
เจ็บคอไม่หายวงเล็บสักทีนะฮะสำหรับสาวพลอยเชอร์มาน <laughs> เคยร่วมงานกับมาริโอมาแล้วก่อนหน้านี้จากภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยามตอนนั้นเป็นพี่น้องกันกลับมาเจอกันครั้งนี้เป็นละครนะฮะมาดามดานเป็นพระเอกกับนางเอกของค่ายบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นเป็นหนังเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสาวพลอยเชอร์มานจะต้องรับบทเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ มี เป็นผู้จัดการดาราเป็นเจ๊ดันนะครับผมส่วนมาริโอเนี่ยก็เป็นเด็กแบบเด็กต่างจังหวัดอะที่บ้านกวนๆแบบมีฉายาแล้วต้องถูกพลอยเองนะมาดันให้เข้าวงการบันเทิง
อ๋อมีใครเล่นอีก
ชายชาตโยดมไต้ฝุ่น KPN แล้วก็มีอั๋นวิทยาด้วยนะฮะเรื่องนี้ทั้งคู่ก็ดีใจมากที่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะผมก็เตรียมที่จะเปิดกล้องถ่ายทำทันทีในวันพรุ่งนี้เลยแล้วก็คาดกันว่า
แต่ที่ คาดว่าอะไรอ่ะ
ภายในปีนี้น่าจะได้ดูกัน
อ๋อได้ดูอยู่แล้วได้ดูอยู่แล้วนะฮะ
แต่ที่น่าหนักใจคืออะไรคุณ
เหตุว่าจะเป็นอาการป่วยของสาวพลอยเชอร์มานที่ถึงขนาดต้องปิดผ้าคาดปากอยู่ตลอดแถมก่อนหน้านี้เธอก็แอปไม่ใช่แอปเธอก็เป็นลมกลางงานอีเวนต์จากนั้นเธอก็เจ็บออดๆแอดๆเป็นโรคเกี่ยวกับโพรงจมูกทอนซิลอักเสบ
พลอยมีปัญหา กับโพรงจมูก
ปรึกษาตุกกี้อาจจะได้เรื่องแล้วก็ยังมีกล่องเสียงเจ็บด้วยนะฮะเดือนครึ่งเข้าออกโรงพยาบาลมา5รอบซึ่งเธอบอกว่าไม่มีเวลาพักผ่อนต้องทำแต่งานแต่สาวพลอยเองอยากหายป่วยแล้วจ้าก็เลยต้องมีการฉีดสเตียรอยด์รักษากันนะถึงขั้นนั้นเลย
หนักนะหนักนะฉีดสเตียรอยด์เนี่ยอะอัปเดตให้หน่อยสักหน่อยครับพลอย
ก็หยุดไม่ได้ ต้องฉีดยาเอา ก็อาทิตย์นี้ก็ไปฉีดยาแบบ2 หนแล้วให้สเตียรอยด์แทนเพื่อที่ว่าจะได้พูดได้มากขึ้นอะไรเงี้ย จริงๆเขาไม่ให้พูด ก็เดี๋ยวต้องลุ้นพรุ่งนี้เอาวันนี้เลยไม่ค่อยพูด เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันแบบวันถ่ายทำวันแรกแล้ว แล้วตอนนี้พูดจาก็ต้องแบบ ไม่ตะโกนไม่ใช้เส้นเสียงเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบต้องพูดแบบหนีบๆอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เก็บไว้พรุ่งนี้
พี่พลอยครับฉีด ทอนซิลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ต้องแต่อันนี้มันเป็นที่กล่องเสียงทอนซิลเป็นหนองหายแล้ว แต่เยื่อโพรงจมูกยังอักเสบอยู่คอบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พลอยครับฉีดบ่อยอย่างนี้มันจะมีผลต่อเราไหมครับพี่
ก็หมอบอกว่าให้ครั้งสุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็คงไม่ให้เยอะแล้วเพราะว่าสเตียรอยด์โดนไปสองโดสแล้ว2 เข็มแล้วแล้วก็มีพวกแบบกลุ่มยาแบบเพนิซิลลินก็มีสเตียรอยด์อีกอะไรเงี้ย ก็หมอบอกว่าเดี๋ยวทั้งหมดอันนี้แล้วก็ต้องพออะไร
แต่เสียงเรา
พี่เอกทอนซิลเป็นหนองหายแล้ว
เฮ้ยน้องเขาเจ็บคอจริงๆว่านี่ไปทำข่าวเองด้วยนี่
ไม่ทำไปมาเอง
แล้วเป็นไงบรรยากาศในกอง
เขาก็ป่วยจริงๆ
พี่ถามหน่อยว่าคนที่เป็นเนี่ยไอ้ทอนซิลอักเสบกล่องเสียงเจ็บเนี่ยเขาห้ามดื่มอะไรบ้าง
ห้ามดื่มน้ำเย็นห้ามใช้เสียงเยอะ
ห้ามดื่มน้ำ ห้ามดื่มน้ำอารมณ์ด้วยเนาะ
ใช่ห้ามดื่มน้ำอัดลมด้วย <laughs> เค้กอะนะครับผมฟังจากน้ำเสียงแล้วนะครับก็น่าจะยืนยันได้จริงๆแหละว่าเธอหนักจริงๆนะครับผม
ต้องเห็นใจสาวพลอยนะฮะ
เห็นใจแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าเตรียมจะเข้าโรงพยาบาลด้วยนะเพราะว่าต้องไปเช็คเลือดสักทีแล้วแหละว่าตกลงฉันเป็นอะไรกันแน่ไม่หายสักทีนะฮะผมล่าสุดเห็นมีภาพในอินสตาแกรมของผู้จัดการส่วนเธอขออภัย
ส่วนตัวของเธอ
ผู้จัดการส่วนตัวของเธอเนี่ยโพสต์ลงนะครับว่าเป็นขณะที่เธอกำลังโดนฉีดยาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยถ้าทางจะหนักเนาะ
อ๋อ พูดถึงพลอยนะฮะอัปเดตนิดนึงเธอบอกว่าสัญญาของเธอกับช่อง3เนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะฮะก็บอกว่าถ้ามีการเซ็นต่อเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าจะต้องบอกกับทางช่อง3บอกว่าอาจจะขอละครปีละ1เรื่องพอ
อ๋อนะครับผม
นี่คือวิถีของซุปตา
จ้าแต่ว่า <laughs> สเตียรอยด์อย่าฉีดเยอะนะมันไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นอันตรายมันส่งผลเอฟเฟกต์ต่างๆ คือมันทำให้หายเร็วก็จริงแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ
ทำให้หนังหน้าเหี่ยวอย่างงี้ป่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่หมอ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ดีนั่นเองก็ใจเย็นๆแล้วกัน
เอาไปที่ข่าวของพี่ต้อมเป็นเอกว่ะ
ถูกต้องนะครับผมก็เป็นผู้กำกับไทยที่เรียกว่าโด่งดังไปสร้างชื่อให้กับชาวต่างชาติเนี่ยในให้รู้จักกันแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมล่าสุดก็ไปคว้ารางวัลอีกหนึ่งรางวัลมาจากต่างประเทศนะครับผมรวมถึงมีนะครับเตรียมที่จะมีผลงานใหม่เป็นภาพยนตร์เรื่องประชาธิปไตย
ครับ
งานนี้นะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นทำให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้จักของความหมายคำว่าประชาธิปไตยมากขึ้นนะ
ดูดีว้าว
เพิ่งจะบินไปรับเหรียญอัศวินสาขาศิลปศาสตร์อักษรศาสตร์ที่กระทรวงวัฒนธรรมฝรั่งเศสมอบให้เพื่อยกย่องผลงานของเขา ถือเป็นศิลปินที่มีผลงานน่าสนใจระดับโลก ล่าสุดผู้กำกับภาพยนตร์ไทยแถวหน้าต้อมเป็นเอกรัตนเรืองก็ได้กลับมาสร้างสรรค์งานกำกับหนังอีกครั้งในประชาธิปไตย ครั้งนี้ร่วมทำกับเอกภาสกรประมูลวงศ์โปรดิวเซอร์และครีเอทีฟผู้ใช้ชีวิตอยู่ในแวดวงสารคดีและโฆษณา ซึ่งพวกเขาเกิดความไม่เข้าใจว่าในคำว่าประชาธิปไตยคืออะไร และก็อยากได้คำตอบค่ะ
เรื่องนี้
ต้องไปเลือก ในวัย 40 ต้น
จะไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไรเลือกไปทำไม แล้วก็ สิทธิ์ของเรามีแค่ไหน สิทธิและหน้าที่มันแตกต่างกันยังไง สิทธิก็สิทธิหน้าที่ก็หน้าที่อะไรเงี้ยฮะแล้วมันจะยังไงต่อไป อยากรู้ก็เลยฮะ
แค่3 ปีที่ผ่านมานี้มั้ง3-4 ปีที่ผ่านมามันเหมือนกับเรา เริ่มมีปัญหากับคนรอบๆตัวเพื่อนพี่ที่บ้านใครต่อใครครอบครัวเราเองอะไรเงี้ย แม้กระทั่ง แม่บ้านที่บ้านอะไรเงี้ยคือ แค่ว่า3 ปีที่ผ่านมานี้5 ปีที่ผ่านมานี้ ความแตกแยกมันเยอะ มากอะ ใช่ไหมแล้วก็ไอ้นี่ก็ไม่พูดกับเราเพราะเห็นว่าเราเป็นไอ้เสื้อสีหนึ่งไอ้นั่นก็ไม่พูดกับเราเราเป็นเสื้ออีกสีหนึ่งอะไร ค่าตอนหลังมันเริ่มทำให้เราชีวิตมันลำบากขึ้นอะที่จะอยู่ไอ้มันก็เป็นเพื่อนมันตั้งแต่ก่อนเสื้อมีสีทำไมอยู่ๆวันหนึ่งมันไอ้เรื่อง ทำไมไอ้เรื่องสีมาสำคัญอะไรเงี้ย พอเขามาชวนเราก็เลยเขามันมาถึงจุดนี้ได้ไงเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมก็เลยบอกเอาสิทำด้วยกัน
เป็นเอกยังบอกด้วยนะคะว่าเรื่องราวของหนังเรื่องนี้โดยรวมเป็นหนังที่ดึงมุมมองของ 14 นักวิชาการมาถ่ายทอดเกี่ยวกับคำว่าประชาธิปไตยและแน่นอนว่าหลังจากดูจบแล้วคนดูก็จะเกิดความขัดแย้งทางความคิดไม่ว่าจะเป็นต่อตัวหนังต่อตัวคนใกล้ชิดนั่นคือจุดประสงค์หลักของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ชัดเจนในหนังเลยฮะ
ขัดแย้งฉุกคิดหรือมัน
ขัดแย้งแน่นอน ขัดแย้งแน่นอนฮะต้องขัดแย้งแน่นอนฮะ แล้วผมว่า ความขัดแย้งเป็นเรื่องดี เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี ในสังคมเราเวลาคนมีความเห็นขัดแย้งกันเนี่ยมันแปลว่าสังคมนั้นเนี่ย มันมีคน
โทษครับ
สังคมมันยังไม่ตาย สังคมที่สงบนิ่งเนี่ยคือมันตายแล้ว นะฮะแต่สังคมที่มัน แข็งแรงอะ มีสุขภาพดีเนี่ยมันจะมีคนทะเลาะกัน มันจะมีคนเห็นไม่ตรงกัน มันจะมีคนเห็นเถียงกันทุกอย่างแล้วผมว่า อันนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเป็นเรื่องดี
รอชมอีกหนึ่งผลงานการกำกับของต้อมเป็นเอกกับหนังประชาธิปไตยเมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องติดตามชมกันต่อไปนะฮะสำหรับผลงานของพี่ต้อมว่าจะออกเป็นอย่างไร หลังจากที่ผลงานที่ผ่านมาของเขาเนี่ยมันจะเป็นหนังแนวๆบางคนอาจจะเข้าไม่ถึง แต่คนที่เข้าถึงแล้วจะลึกซึ้งกับสิ่งที่เขานำเสนอมาก
พี่เคก็โดนเข้าถึงตลอดเวลา
ลึกสุดใจเลยแหละนะฮะมาติดตามที่สกู๊ปศิลปะวัฒนธรรมนะฮะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับดนตรีแนว J-Rock กับวง J-Rock นะฮะสายเลือดไทยเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันฮะ
เชื่อว่าใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า J-Rock หรือ Japanese Rock มาบ้างแล้ว เพราะวงดนตรีร็อกของทางฝั่งแดนอุทิศไทย ก็มาดังในบ้านเราหลายวง ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น X Japan L'Arc en Ciel Lucifer หรือ Luna Sea เป็นต้น แต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนอาจจะยังไม่ทราบดีว่า J-Rock นั้นหมายถึงอะไร และกระแสดนตรี J-Rock ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างในปัจจุบัน J-Rock คือกลุ่มนักดนตรีชาวญี่ปุ่นที่มีความสามารถทางด้านดนตรีสูง ไม่ว่าจะเป็นเสียงนักร้องนำฝีมือการเล่นกีตาร์ เบส กลอง รวมถึงการแสดงสดบนเวทีที่พวกเขาแสดงได้อย่างยอดเยี่ยม และมันมากๆ อีกทั้งส่วนมากยังแต่งเพลงกันเองซะด้วย แนวดนตรีถ้าว่ากันตามหลักดนตรีทั่วไป จะมีหลากสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นพังก์ เมทัล อีโม ร็อก ป๊อป แต่ก็จะยืนพื้นในความเป็นร็อกเอาไว้ และจุดเด่นอีกอย่างเลยก็คือสไตล์การแต่งตัวของพวกเขาที่มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ และไม่เหมือนใคร บางวงเน้นความสดใสแบบสีฉูดฉาด บางวงเน้นความเหี้ยมโหดน่ากลัว ซึ่งก็มีเยอะมาก บางวงเน้นแต่งตัวแนวเจ้าหญิงเจ้าชายกันเลยทีเดียวก็มี และแม้ในประเทศไทยปัจจุบันนี้กระแสเคป๊อปจะมาแรงสุดๆ แต่ก็ยังมีคนไทยหรือวัยรุ่นบางกลุ่ม ที่มีความรักคลั่งไคล้และชื่นชอบ ในแนวทางดนตรี J-Rock บางก็รอคอนเสิร์ตที่นานๆทีจะมีเล่นในไทยสักที บางก็เปิดหาชมใน YouTube เอา แต่บางคนก็มีใจรัก ขนาดที่ว่าลงทุนแต่งตัว และทำเพลงเล่นดนตรีแนว J-Rock เอาซะเลย อย่างวง MaleRose J-Rock พันธุ์ไทยวงนี้ครับ
สวัสดีครับ พวกเราวง MaleRose ครับ ผลงานนะครับ ถ้าเป็นซิงเกิลเนี่ยเราจะมีตอนนี้มีอยู่
สองเพลง
สาม
สองเพลงก่อน
เพลงแรกเนี่ยเป็นชื่อว่าเพลง Rose นะครับ เพลงที่ 2 เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องกาลินนะครับ ส่วนเพลงที่3เนี่ยเป็นเพลงที่ทำกับช้างนะครับ ก็เป็นซิงเกิลที่ 3ครับ
ตอนนี้กำลังจะออกมา
แล้วก็ มีไปแข่ง Thailand Got Talent กับ ช้าง Music Contest นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็มีไป แข่งโอโนริครับ
Band Battle
ความนิยมต้องบอกว่าคงสู้เกาหลีไม่ได้ครับ แต่ว่าพวกเราก็จะ เรียกว่าเป็นกลุ่มเล็กๆมากกว่านะครับ เป็นกลุ่มเล็กๆครับ
แต่เราเหนียวแน่นนะ
ตอนนี้ก็เริ่มกระแสเริ่ม
กระแส
เจร็อกป่ะ
ก็ยังคงที่เหมือนเดิม <laughs> ก็ยังไม่สูงแล้วก็ไม่ได้ต่ำอะไร
แต่เริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาช่วงนี้เริ่มเข้ามาอยู่
ครับ ครับ สังเกตได้จากตาม
คอนเสิร์ต ต่าง คอนเสิร์ตต่างๆที่เป็นคอนเสิร์ต
ห้างนะ
J-Rock
ห้าง B2S อะไรก็เริ่มเอาแผ่นซีดีของวง J-Rock เข้ามานะครับ
ก็อยากให้ คนที่มีความฝันเหมือนพวกเราอะครับ คนที่มีความฝันหรือว่ามีจุดมุ่งหมายในชีวิตอะก็ พยายามทำต่อไป พวกเราก็เจออะไรมาเยอะครับ หกล้มคลุกคลานมาเยอะแต่ เราก็คิดว่ามันก็เหมือนบทเรียนชีวิตอย่างหนึ่งอะ ก็ต้องสู้กันต่อไปครับ ถ้ามีความฝันแล้วก็อย่าลืมทำให้สำเร็จนะครับ
ก็จะมีแฟนเพจของเรา Melrose รวมถึง Facebook แล้วก็จะมีเว็บไซต์ของวงเราก็คือ www.melrose.com ครับผม
น่าเสียดายที่เวลาของเรามีน้อยครับ แต่สำหรับวง MaleRose แล้วในวงการเพลง J-Rock พันธุ์ไทยในบ้านเรา ถือได้ว่าเป็นที่รู้จักในวงกว้างเลยทีเดียว ส่วนฝีมือการแสดงจะมันขนาดไหน แค่พูดตรงนี้คงอาจจะนึกไม่ออก เอาเป็นว่าไปชมพวกเขาเล่นกันสดๆ ที่เขาจะเล่นให้ดูทิ้งท้ายกันเลยครับ
โอ้ยเป็นยังไงล่ะวง J-Rock สายเลือดไทย
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นคนไทย
เพราะว่าแต่ละคนนะฮะแต่งหน้าแต่งตากันคิ้วกรีดตาเขียนตาที่เป๊ะมาก
ถ้าให้พี่เค้กแต่งอย่างนั้นนะรับรอง
ฉันก็ขึ้น
โชว์เลยอ่ะ
ฉันจะบอกว่าขึ้นโรงลิเกนั่นมันโรงลอลิง โรงลิเกได้เลยของฉันนะฮะ
แต่ว่าทุกวันนี้พี่เค้กก็แต่งอยู่แล้วเวลาแบบก่อนออกงานอะไรเงี้ยพี่ก็แบบกันคิ้วแต่งหน้าปัดแก้มประจำ
นี่คือแบบหน้าสดนะจัดรายการหน้าสด ติดตามช่วงต่อไปของเราเลยนะฮะกับช่วงของหลุดคิว
พี่เค้ก
หลุดคิว
ดาราแต่ละคนเนี่ย
ใช่เวลาจะให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งเนี่ยเขาจะเตรียมตัวกันยังไงบ้าง
ใช่
ไปดูพี่คนนี้ดีกว่าว่าเขาเตรียมตัวยังไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นอย่างเงี้ยเนี่ย ทำไมกล้องมันเยอะมากเลยวะ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะเนี่ย จะคุยไหมเนี่ย อยู่ในวงการบันเทิงมาก็นานแล้วนะเนี่ยทำไมวันนี้กล้องมันเยอะมากเลยเนี่ย อ่ะพร้อมเลยครับมา5 4 3 2 action 5 4 3 2 action
ช็อกเนาะช็อกเจอนักข่าวเยอะอะไรเงี้ยถ้าจะไม่ผิดข่าวนี้โดนไปอัปเดตเรื่องของงานแต่งงาน
ว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมนักข่าวเยอะอย่างนี้เพราะว่าปกติแล้วนักข่าวมาเยอะอย่างนี้ไง
นักข่าวไม่ค่อยมาสัมภาษณ์เขา
นักข่าวไปเยอะแต่ไม่ค่อยวิ่งไปหาพี่ตั๊กจริงๆพี่ตั๊กก็มีงานเยอะนะเพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีประเด็นให้เรามาแฉไง
ก็เป็นเรื่องน่ายินดีของเขานะครับที่เตรียมจะแต่งงานนะ
เป็นถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
นะครับไปพาดพิงน้องเขาทำไม
ไม่เคยพาดพิงใครเลยนะเรารักทุกคนโดยเฉพาะแพนเค้กกับพลอยเชอร์มาน
นั่นเธอพูดชื่อนั่นแหละจบเลย
เอา
เขารู้หมดเลยว่าพูดถึงใคร
วันนี้ข่าวบันเทิงของเราครบถ้วนมากมายนะฮะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันจนจบอย่าลืมติดตามเราทางโลกออนไลน์โซเชียลนะ Twitter Instagram ชื่อเดียวกัน @ent_ntv นะฮะวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ